ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มานอกสถานที่นะคะ วันนี้อีฉันนะคะ มาอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดานะคะ ทุกคนวันนี้มีนัดคุยเรื่องมารินอสนะคะ ประเด็นมารินอสตอนนี้นะคะ กับหนึ่งบุคคลที่คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักเขานะคะทุกคน เป็นแฟนมารินอสเหมือนกัน เดี๋ยวมาคุยกับเขานะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็คิดยังไงกับทีมที่ตอนนี้อยู่บ๊วยของตารางและกำลังเสี่ยงจะตกชั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเจอเขาข้างในเลยดีกว่านะคะปะ เจอละนั่งอยู่ เจอละแฮ่ โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอกับ เขาแล้วนะคะ วันนี้ก็คือ เดี๋ยวให้แนะนำตัวนะทุกคนคิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นๆกันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นแฟนบอลฟุตบอลไทยนะคะ ยังไงต้องรู้จักคนนี้แน่นอนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตติดอุปกรณ์ก่อนนะคะ ติดไมค์ก่อนนะ โอเค ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาให้พี่เขาแนะนำตัวซะหน่อยนะคะเผื่อใครนะคะที่แบบว่าเอ้ยคุ้นๆแต่ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลย เชิญแนะนำตัวกับชาวช่องบอสระโอได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบอลนะครับ จากเพจเกรียนบอลไทยครับ
วันนี้นะคะ
อืม
รู้สึกเป็นเกียรติเอ้ยไม่ใช่เป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ
จริงๆไม่หรอก ก็คือจะบอกว่าวันนี้นัดพี่บอลมาคุยนะคะเรื่องประเด็นร้อนตอนนี้เจลีกนะคะเจลีกสูงสุด
ครับ อืม อืม
ฤดูกาล 2025 นี้นะคะสำหรับทีมที่เราเชียร์เหมือนกัน
ครับ
ก็คือ yokohamafmarinos นะคะ ตอนนี้ก็สถานการณ์เนี่ย
อืม
พี่รู้อยู่แล้ว นี่ก็รู้อยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ อันดับสุดท้ายของตารางนะคะ อันดับที่ 20 คือ
โซนแดงเข้มอ่ะ
เออ ใช่ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะทุกคน มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะ หมายถึงว่าเสี่ยงตกชั้นหนักขนาดนี้ อันนี้เท่าที่เคยเชียร์นะ
เขาบอกว่ามันมีก่อนหน้าเนี้ยมันมีอยู่ปีนึงที่แบบว่าเสี่ยงเสี่ยงสุดๆแต่ว่าเหมือนแบบมารอดเอานัดสองนัดสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ยเออ
อืม อ่าฮะ อ๋อ นี่ อันนี้เขาเชียร์มาก่อน
แต่ว่านั่นก็อ่านประวัติเหมือนกันแหละไม่ได้เชียร์ตอนนั้นหรอก
เออ ไม่แต่ว่าโบอะมาทีหลังแต่ว่าพี่บอลอะเขาเชียร์มาก่อนหน้านั้นแล้ว
<laughs> อ่า อืมอืมนั่นแหละ
แล้วยังไงอะแล้ววันนี้
แล้ววันนี้
วันเสาร์ที่ 28 นะคะมิถุนายน
ครับ
เจอ Shonan Bellmare คากานาวะดาร์บี้แมตช์พี่คิดว่าไง
โอ้โหไปเยือนด้วยไง
ทำไมล่ะ
ยาก
เฮ้ยไม่เอานี่เราอยากไปแบบมี
มันคือ
fix mindset ว่ายากดิ
ไอ ไอเลมอนเกสสเตเดียมอะจริงๆ
พูดให้มันเข้าหูหน่อยพี่
<laughs> เลมอน เลมอนแกสสเตเดียมมาจริงๆแล้วก่อนหน้านี้จริงๆเคยจะไปครั้งหนึ่ง
เออ
เคยจะไปครั้งหนึ่งเมื่อต้นปีนี่แหละแล้วก็
เออ
โดนเพื่อนเป่าหู
เพื่อนคนไหน
เพื่อนที่เป็นแบบชาวญี่ปุ่นน่ะเขาเป็นแบบแฟนมารินอสด้วยกันอะไรเงี้ย
แต่คนที่พาทัวร์สนามมาเหรอ
เออไอตาเนี่ย
อืม
ไอตาเนี่ยคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแบบ มันไม่เอาเลยไม่เอาใคร <laughs> ไม่เอาทีมอื่นเลย คือมันไม่เอาทีมอื่นเลยอะชื่ออาโอโตะนามสมมุติแล้วกัน
สมมุติว่าชัดเลย
อาโอโตะนามสมมุติก็คือมันเชียร์นี่แล้วมันไม่ชอบฟอนตาเล่ไม่ชอบคือดาร์บี้อ่ะไม่เอาเลยอะไรเงี้ยทีม
อืม อืม
โตเกียวและปริมณฑลมันก็ไม่เชียร์อะไรเงี้ย
อืม
เออมันก็เลยแบบเออมันก็บอกว่าอย่าไปเลยไกล
อืมเออ
เออนั่งตั้ง2 ชั่วโมงไกลแล้วก็นั่งรถก็ยาวแล้วก็สนามก็ไม่ดีนู่นนี่โอ้คือหาข้อติอ่ะ
อืม เออ เออ
ที่นั่งก็ไม่มีหลังคาเนี่ยฝนตกมานู่นนี่นั่นโอ้โหคือแบบ
เออใช่ใช่ใช่เออ
ทุกอย่างอ่ะคือแบบว่าเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีสู้ของเราไม่ได้อะ
เออ เออสนามโคตรใหญ่เลยคนแม่งไม่เต็ม
โคตรเลยเออนั่นแหละก็เลยไม่ได้ไป
อืม
ก็เลย แต่จริงก็เสียดายนะ พอรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ไปเช็คอินสักหน่อยก็ดีอะไรเงี้ยเออ
เออควรจะเป็นแบบนั้น
คือตอนถึงตอนนั้นอ่ะบางทีด้วยอารมณ์มันนั้นด้วยฝนมันตกนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันก็เลยแบบ
อืม อืม
มีความขี้เกียจแต่ว่าพออีกมุมหนึ่งพอกลับมามันจะรู้สึกแบบเออน่าไปว่ะอะไรเงี้ยนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ได้ขนาดนั้น
อืม มันไม่มีอะไรหรอกว่าแบบ รู้อะไรไม่เท่า
อืม รู้งี้
ใช่รู้งี้ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ง่าใช่ใช่
นี่ก็รู้งี้ไปดีกว่าวันนั้นขี้เกียจ
ใช่ แมงก็
ไม่งั้นก็ได้เช็คอินละเลมอนแกสสเตเดียม
โอ้เพิ่มหมุดหมายเพิ่มหมุดหมายอีกหนึ่งที่อะไรอย่างงี้
เออใช่ เพราะว่า คากานาวะตอนเนี้ยไอจังหวัดคากานาวะตอนเนี้ยทีมที่เล่นอยู่บนเจลีกมันมี3ทีมใช่ป่ะแล้วก็เหลือคืออ่ะ
ค่ะ ใช่ สี่
เออสี่มี yokohamafmarinos
อืม
นะนิสสันสเตเดียมไปมาละแล้วก็มีอะไรอีกวะ
ครับ โยมาเอฟซีนิพัตสึสเตเดียม
อ่ะอันนี้ไปมาแล้ว
อ่า
แล้วก็มีอะไรอีกวะ
คาวาซากิฟรอนตาเล่โทโดโรกิ
เออใช่โทโดโรกิสเตเดียมอันนี้ก็ไปมาแล้วเหลือเนี่ยแหละ
อืม
Shonan Bellmare นะคะเลมอนแก๊สอันนี้ยังไม่เคยไปกัน
อืม
น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ไปละ
ไม่ <laughs> เลมอนแกส
เออ เออแล้วก็ทีนี้จะบอกว่าไงอ่ะคือวันนี้เราต้องออกไปเยือนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ย้ำอีกครั้งคือมันไม่ดีใช่ไหม
อืม
แล้วพี่คิดว่าไงอ่ะวันเนี้ยพี่คิดว่าเราจะชนะได้ไหมเราเปลี่ยนโค้ชด้วยนะ
เปลี่ยนโค้ชชื่ออะไรวะ
เออ อิชิอิชิ
ชื่ออะ อะไรอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อิชิอินะมั่ว
อิชิไม่ใช่สิอิชิอะไรไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันก็
เป็นคนญี่ปุ่นเลยเป็นคนญี่ปุ่น
เออเป็นคนญี่ปุ่นเลยก็คือเป็นคนญี่ปุ่นในรอบ หลายปีอะนับตั้งแต่ไอ้อังเก้อะ
เออ เออ
มั้งก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม
ก็คือแบบในรอบพอสมควรอะ
อืม
5-6 ปีหลังเนี่ยก็คือญี่ปุ่นเอยออสเตรเลียอะไรเงี้ยมาตลอดจน
อืม
คนนี้ก็เขาบอกว่าเหมือนเป็นโค้ชเยาวชนมาก่อนโค้ชบอลมัธยมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มาเป็นสตาฟ
อืม
แล้วก็ขึ้นมารักษาการหนึ่งมัดหนึ่งแมตช์
หนึ่งมัด
หนึ่งแมตช์
หนึ่งมัดมัด
<laughs> หนึ่งแมตช์
มัดหรือมัดหรืออะไร
แล้วก็ล่าสุด เป็นผู้จัดการทีมเต็มตัวแพ้ไอ้ FC โตเกียวอ่า
อืม 3-0นะ
เออแล้วก็วันนี้ก็
<laughs>
นั่นแหละ แต่ว่าถึงตอนเนี้ยผมว่าคงรู้แล้วแหละว่าผลเป็นไงก็ขอให้ผมทายผิดแล้วกันว่าผลงานยังไม่
เออ
ขอให้มันผลงานสวนทางกับที่ผมคิดไว้แล้วกัน <laughs> อะไรเงี้ย
หมายถึงอะไรอ่ะ
ผมว่าผลงานมันอาจจะไม่ดีไงวันเนี้ยอาจจะจูนกันหน่อยอะไรเงี้ย แต่สไตล์มันอาจจะเหมือนกลับไปคล้ายคล้ายๆไอ้ก่อนนั้นเนี่ยไอ้ออส อะไรนะไอ้ต้นฤดู
คริสโนโบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนคริสโนโบอะครับ
เออสตีฟฮอลแลนด์เหรอ
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
สไตล์การเล่นอะเหมือนจะคล้าย
สตีฟฮอลแลนด์เหมือนไม่มีสไตล์นะสไตล์เป็นไงวะน่ะ
ๆเหมือนจะพยายามบิวอัพบิวอัพฟุตบอลญี่ปุ่นบิวอัพหลังๆบิวอัพจะสไตล์บิวอัพ
อีกแล้วเหรอ เลอะเทอะชิบเป่งเลย
บิวอัพจากแดนหลัง
โอ้
ค่อยๆจ่ายค่อยๆปั้นอะไรเงี้ยเออ
อืม
นั่นแหละ
อีกแล้วเหรอแต่ว่าในส่วนตัวนี่นะ คือถ้ายังจะมาบิวอัพอ่ะ
มันอีบิวได้แต่ว่ามันแบบนักเตะไม่เข้าใจไง
ไม่ใช่ รับบอลแรกไม่ดีอ่ะ
จับลั่นเงี้ย
คุ้นๆไหมสไตล์นะ
คือแจ๊สสปุกนิกนี่มือลั่นนะไอ้นี่จับลั่น
เออไม่รู้นะ
เออ
คือกำลังคิดว่าถ้ามัวแต่บิวอัพบิวอัพได้แต่ว่าเกมบุกจะเป็นไงอะนะเราเกมบุกเราตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมอะ
วิ่งไปวิ่งมานะ
ทำไมทำไมดาวซันโวฤดูกาลที่แล้วอยู่ๆกระโดดข้ามบอลน่ะนัดก่อนหน้าเนี้ย
มันดาวซันโวว่าจุดโทษ <laughs> ไอ้นี่ทำไมไม่ไอ้นี่ดาวซันโวว่าที่จุดโทษ
อีโลเปซร้องไห้แล้วตอนเนี้ย
เออ
กูด่ามึงอยู่ค่ะ
แต่อย่างตอนมาคอสจูเนียร์ที่เขาได้ดาวซันโวอันนั้นก็จุดโทษนะ
เออเออแต่ว่ามาร์กอสมันยังแบบว่า
ยังป่วนๆหน่อยป่วนๆหน่อย
มันปวดเพราะว่าอะไร คือมันปวดแล้ว นี่นะคิดว่ามันได้แชมป์ด้วยไง คนก็เลยเออปล่อยแม่งมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
บอแก๊งสามตัวบนแก๊งสามตัวบน
นี่วันนี้ใส่เสื้อปีที่ได้แชมป์มาด้วยนะ
อ่า
แต่ตอนนี้ ตอนนี้มันยังไง มันหลุม
ปีนี้ปีที่ได้แชมป์
อุ้ย จุกเลย จะบ้า
เออพอพูดถึงได้แชมป์เห็นในเขาเรียกในช่องอ่ะมีคนไปเม้นว่าแบบว่าชวนชวนมาเล่น J2 กับซัปโปโรอ่ะ
อ๋อ มี อันนี้คุณถ้าคุณดูอยู่เราย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณอย่าหนีไป J3 แล้วกันซัปโปโรอ่ะ ยังก่อนมันยังมีหวังใช่ไหมล่ะ
ฉลับฉลับหนี
ไม่มันยังมีหวังใช่ไหมล่ะมารินอส
มี ก็
ยังไง
เอาจริงๆเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเช็คแบบ
เช็คเลย
เรียน time เลยแล้วกัน
เอาเลยเช็คเลย
ตอนเนี้ย ของเรามี14แต้ม
โอ้
อันดับต่ำสุดโอ้โห Shonan คือ17ด้วย
น่าเห็นไหมล่ะวันเนี้ยเพราะฉะนั้นวันเนี้ยสำคัญ
ห่าง
วันเนี้ยสำคัญ
ห่างจาก Shonan 8แต้ม
เออวันนี้สำคัญไหมล่ะ
สำคัญสิ
เออ
สำคัญสิ
เอาสิมาสิวะ
8แต้มสมมุติถ้าเราชนะได้เราก็จะไล่ Shonan เหลือ5แต้ม
เออแล้วไงต่อ
5แต้มก็เอาจริงๆ16นัดกับ5แต้มอะไรเงี้ยด้วยทีมท้ายตารางอ่ะเนี่ยอย่างอัลบิเรกเราก็ดันไปแพ้
เอ
ใช่ไหม
อใช่ไงทำไมล่ะ
โยโกฮาม่าเอฟซีแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งพอมาคิดดีเชื่ออย่างหนึ่งว่า
คุณเชื่อว่าอะไรคะ ยังไง
ด้วยความเป็นดาร์บี้แมตช์อ่ะมันไม่อะไรง่ายๆหรอก
อืม ยังไง
มันไม่ยอมง่ายๆหรอก
อ้าวไม่ยอมอยู่แล้วปกติก็ไม่ยอมแต่ว่า
ใช่ แต่ไม่ไหว <laughs> ไม่ยอมแต่ก็ไม่ยอมแต่ก็ไม่ไหวอะไรอย่างงี้
เศร้าเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยแล้วกันเนาะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อละ
ไปต่อ
ไปต่อสรุปก็คือวันนี้ณขณะนี้นะเราอัดเนี่ยมันคือวันเสาร์ที่28 นะย้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันเนี้ยมารินอสจะไปเยือน
ครับ
Shonan เบลมาเล่
แมตช์ดี22
แล้วเราก็ยังไม่รู้ผลนะว่าณตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะแต่ว่า
เหลือ5แต้มแล้วตอนนี้
การคาดการณ์ของพี่บอลก็คือพี่บอลคิดว่าสรุปเลยเกมวันนี้
ผมว่าชนะผมว่าต้องชนะ
อืม
ตอนเนี้ยณที่ดูตอนเนี้ยนะ
อืม
ช่องหัวอังเนี่ยจะเหลือ5แต้มแล้ว
อืม
<laughs> กับ Shonan
ถ้าชนะนะ
ชนะอยู่แล้วดิ
เออชนะนี่เฮ้ย คุณขึ้นเสียงอะไรอ่ะ
เหลือจากเนี้ยเรื่อยๆค่อยๆบีบมาต้องบีบต้องบีบต้องบีบ
เออ คิดว่าหลังจากนี้เราควรจะชนะไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่
ชนะให้ทุกเกม
<laughs> เฮ้ยมันมีเกมใหญ่เจอพวกทีมใหญ่ๆด้วย
ตบเรียบอะ
เอาหมดเนาะ
ตบเรียบอะ
ทำไมอะเรายังจัดการไอ้คาชิมะแอนเลอร์ในบ้านเราได้เลย
ใช่
แล้วเราก็ไปแพ้ใครไปแพ้อาบิเลก
คือ เสียดาย เสียดายนะคือเสียดายมากคือตอนนั้นอะใช้คำว่าโมเมนตัมกำลังมา
เออ
แล้วดันเบรกทีมชาติเป็นหลายครั้งมากคือโมเมนตัมกำลังดีกำลังดีกำลังดีเบรกทีมชาติปั๊บอ้าว
ช็อตเลย
เครื่องเย็นเลยกำลังใจกำลังมา
เออ เออ
เออแล้วแบบโอ้โห แล้วไอ้ตอนเบรกทีมชาติมันมีบอลจักรพรรดิใช่ไหมบอลเอ็มเพอเรอร์คัพแบบ
อืม อืม
มันบั่นทอนกำลังใจเพราะไปแพ้ทีมดิวิชั่น4
ไม่เกี่ยวหรอกมั้งโอ้ใจเปราะบางเหลือเกิน
ตกลง
ก็เล่นอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวด่าซ้ำแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยว แพ้ตีซ้ำแพ้ตีซ้ำ แพ้เดี๋ยวแม่ตีซ้ำ
โอเคก็คือเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยนะคะ ก็วันนี้นะ ก็เราสองคนนะคะที่เป็นแฟนบอลมารินอสนะคะ จากประเทศไทยนะคะ เราก็
ครับ
<laughs> ขอส่งกำลังใจให้กับ yokohamafmarinos นะคะ ฝ่าฟันวิกฤต สำหรับ <laughs> วิกฤตในฤดูกาล 2025 นี้ไปให้ได้นะคะ
ก็นั่นแหละก็หวังว่าจะชนะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเอาจริงๆตอนเนี้ยบอลถ้วยเหมือนไม่มีแล้วนะหรือจริงๆมันอาจจะเป็นแผนก็ได้นะที่เขาพยายามตกรอบบอลถ้วยทั้งหลายเพื่อได้โฟกัสกับลีกอย่างเต็มที่
ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็เท่านี้เลยนะเราไม่รู้ว่าผลของเย็นนี้จะเป็นยังไงนะคะทุกคนก่อนจะลากันไป
ครับ
ให้พี่บอลฝากผลงานหน่อย
อ๋อก็ ทั้งเพจครับฝากติดตามเกมบอลไทยทั้ง Facebook นะครับทั้ง YouTube นะครับทั้งเรียกว่าแอปแดงแอปดำแอปฟ้า
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางครับ
ทางโซเชียลมีเดีย
พิมพ์เกมบอลไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่ง ตัวภาพตัวหนังสือจะอยู่ตรงนี้ <laughs> หยอกล้อเล่นล้อเล่นก็ทุกช่องทางครับของเกมบอลไทยครับฝากด้วย
โอเควันนี้ก็เท่านี้แหละทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูบอลต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลากันไปนะคะด้วยเพลงนี้เลย
ครับผม ลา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 โยโกฮาม่า
ไป
ลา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 โอโอ ลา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 โยโกฮาม่า ลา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 โอ
โอเคทุกคนไปละบาย